ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้100%ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับกับผม ARG นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับการรีวิวฟูลทีม Euro 2020 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็น EP ที่ 7 แล้วมั้งนะสำหรับวันนี้ก็มาถึงทีมนี้กันแล้วคุณผู้ชมผมทีมที่มีคนขอมาเยอะมากนะครับสำหรับทีมนี้นะนั่นก็คือฟูลทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับผมในชุด Euro 2020 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในคลิปนี้นี่คือผมจัดเต็มแบบตัวที่เด่นๆมาเลยนะในนัดล่าสุดนะครับผมในนัดเจอกับเยอรมันครับผมส่วนแผนก็อาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะตามที่เล่นในชีวิตจริงเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในชีวิตจริงเขาเล่น 3-4-3 เหมือนเดิมนะครับผมเป็นแผนที่ทีมส่วนใหญ่ใช้กันนั่นแหละนะครับแต่ว่าในเกมผมใช้เป็น 4-2-1-3 นะครับผมเพราะว่าเรามีเซนเตอร์แบบเขาเรียกเซนเตอร์ธรรมชาติแค่2ตัวนะแล้วก็มันมีแบ็ค2ข้างครับผมซึ่งเอามาเล่นเซนเตอร์นี่คือน่าจะไม่ไหวนะครับผมก็เลยนั่นแหละปรับมาเป็นแผนนี้เนาะส่วนนักเตะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าในคลิปนี้นี่คือมีนักเตะ 20 TS ถึง 3 ตัวเลยนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นแจ็คกีริตนะครับผมตัวนี้ก็ ปีนี้ต้องบอกเลยว่า stat นี่ดูเก่งมากเลยทีเดียวผมแต่ว่าในเกมเราใช้แค่บวก3นะถ้าบวก5มานี่คือเอาเรื่องนะครับผมแจ็คกีริตนะแล้วก็ตัวจริงนี่ก็รู้สึกว่าจะฟอร์มดีด้วยครับสำหรับอังกฤษนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟอร์มดีหรือเปล่าแต่ว่าเห็นข่าวพูดถึงบ่อยเหมือนกันนะครับผมสำหรับแจ็คกีริตอ่ะก็น่าจะฟอร์มดีแหละนะครับผมแล้วก็กองหน้าครับผมก็แน่นอนครับผมแฮร์รี่เคนที่ผมนัดล่าสุดเพิ่งยิงไปนะครับผมก็นะครับในเกมเป็น21 TY นะก็อาจจะยังไม่ใช่ปี top ครับผมเพราะปี top ที่สุดเพิ่งเข้ามาใหม่เป็น21 TS เลยผมเขาก็อาจจะยังแบบซื้อมาใช้ไม่ได้นะมันอาจจะยังแพงอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่า21 TY บวก5นี่ก็ stat ดูเก่งมากเลยทีเดียวนะเสียแค่ความเร็วมันอาจจะไม่แบบจัดจ้านเท่าไหร่แค่นั้นเองครับแต่ว่า stat เกี่ยวกับกองหน้าไม่ว่าจะเป็นการหาตำแหน่งการยิงไกลการหม่งบอลนี่คือดูดีหมดเลยครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะส่วนปีกซ้ายเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผม PBOE บวก5นะก็รู้สึกว่าจะเป็นดาวซันโวนะของทีมชาติอังกฤษใน Euro 2020 ในครั้งนี้นะครับผมก็ยิงไป3ประตูแล้วนะครับสเตอร์ลิงนะคนด่าเยอะนี่คือยิงโชว์เลยครับตัวนี้นะในเกมก็เป็น BOE บวก5นะครับผม stat ก็ตามสไตล์สเตอร์ลิงครับผมความเร็วเลี้ยงบอลคล่องตัวดีทุกอย่างเหมือนเดิมครับแต่ว่า ก็ค่อนข้างบางอ่ะนะครับผมน่าจะเล่นยากอยู่ครับผมตัวนี้นะแต่ว่าจากที่ผมลองมาหลายๆปีแล้วสเตอร์ลิงนี่คือ ยิงคมเลี้ยงดีนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวรุกครับผมเป็นฟิลโฟเดนนะตัวนี้นะครับผมเอามาเล่นกลางรุกนะครับก็ stat ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนตั้งแต่มันอัพมานี่คือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับปี 20 UCL นะครับก็อันนี้คือครั้งแรกที่ผมจะได้กลับมาจับเขาเลยนะก็ต้องไปลองดูนะครับแล้วก็ตำแหน่ง CDM 2 ตัวครับผมเป็น เฮนเดอร์สันกับเดคันไรท์นะครับผม2คนนี้นะจริงๆกองกลางตัวรับที่ควรจะยืนคู่กับเดคันไรท์จะต้องเป็นเควินฟิลิปนะครับแต่ว่าเควินฟิลิปในเกมปีเก่งๆมันมีหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะก็ไม่เป็นไรนะครับผมใช้ยืนคู่กันได้ครับผมเดคันไรท์ปี 21 TS เลยนะครับผมปีใหม่เลยนะ stat นี่ดูดีมากครับสำหรับเดคันไลท์ครับผมตอนนี้แค่บวก4นะก็ความอึดเยอะนะครับผมแข็งแกร่งมากนะครับผมแล้วก็เกมรับนี่คือดีสุดๆนะครับสำหรับเดคันไลท์ก็น่าจะเก่งแหละตัวนี้ส่วนเฮนเดอร์สันก็ประมาณนี้ผมยืน CDM ครับก็พอได้นะครับผมไม่ได้แย่นะครับ ส่วนตำแหน่งเซนแบ็ก2ตัวนะครับเป็นจอห์นสโตน 21 TS นะครับผมแล้วก็เฮร์รี่แม็กไกวร์ปี BV บวก5นะครับจอห์นสโตนบวก4เท่านั้นนะแต่จอห์นสโตนปีนี้นี่คือน่าเล่นครับปีนี้น่าเล่นครับคือเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะครับผมตัวใหญ่ด้วยนะแล้วก็แข็งแกร่งเยอะนะครับผม stat เกมรับก็ดีมากนะแต่ว่าข้อเสียจะมีอย่างเดียวคือผอมแค่นั้นเองนะครับ patch นี้ก็ต้องลองดูครับผม patch นี้มันก็นั่นแหละอาจจะเล่นยากนิดนึงแบบผมว่านะ patch นี้คือนักเตะผอมๆมันอยู่ยากนะครับผมแต่ก็ต้องลองดูครับส่วนแม็กไกวนี่ก็ดีทุกอย่างนะรูปร่างดีทุกอย่าง stat เกมรับดีทุกอย่างแต่เสียเดียวคือช้านะครับผมเหมือนเดิมครับข้อเสียเขาเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นปีใหม่ก็น่าจะเก่งครับอย่าง 21 TY ไม่ใช่มีมันไม่มี TY มันมีแต่ 20 TS นะครับผมที่ดีสุดนะสำหรับแม็กไกวนะครับก็นั่นแหละนะครับตามนั้นส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นลุคชอกับไคลวอลเกอร์เลยครับผมสองคนนี้ก็ลงตัวจริงในนัดที่เขี่ยเยอรมันตกรอบด้วยนะครับผมนะก็นั่นแหละใช้เป็นปีธรรมดาก็พอผมเอามาลด FP นะครับความเก่งก็ตาม stat ครับ2คนนี้แล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผมคนนี้ครับปี BOE บวก5เลยนะตัวนี้ FP เยอะมากครับแต่ว่า stat ก็ดูดีครับผมแต่เสียงเดียวคือตัวเล็กไปหน่อยครับสำหรับผู้รักษาประตูนะก็หมดแล้วผมสำหรับนักเตะตัวจริงของ full ทีมชาติอังกฤษในคลิปนี้นะครับผมก็มีนักเตะ21 TS ให้เราลองเล่นกันถึง3ตัวกันเลยนะก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมนะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทีมชาติอังกฤษในนัดต่อไปเนี่ยจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้หรือเปล่านะนัดต่อไปเหมือนจะเจอกับยูเครนด้วยนะครับผมนะวันที่ลงคลิปอาจจะเข้ารอบหรือว่าตกรอบไปแล้วก็นั่นแหละนะผมรอติดตามดูนะครับผมแต่ว่านี้เดี๋ยวเราไปดูแท็กติกทีมกันก่อนนะครับสำหรับแท็กติกทีมเนี่ยก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับผมความเร็วเกมก็ไม่เยอะมากเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเน้นเปิดโหม่งด้วยนะในคลิปนี้ครับผมเพราะว่ามีแฮร์รี่เคนเป็นตัวคอยโหม่งอยู่ครับผมแล้วก็เน้นส่งบอลนะครับตามนี้ส่วนแท็กติกนักเตะก็ปรับประมาณนี้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับแผนแท็กติกแล้วก็นักเตะนะครับส่วนทีมคัดเลือกของฟูอังกฤษก็จะได้ส่งไกลกับจบสกอร์นะครับผมที่ได้เป็นพิเศษมานะครับก็ตามนี้เลยนะสำหรับวันนี้ฟูอังกฤษของเราครับก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับผมสำหรับฟูอังกฤษทีมนี้นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยฮะ มาคุณผู้ชมมาลุยกันเลยครับผมจะโหดหรือเปล่าครับทีมนี้เริ่มครับ ฟิลโฟเดนไม่ทันได้ไงวะโฟเดนถามจริงเหอะ สวยไหมไกว ยังได้อยู่ครับ ฝากแล้ววิ่งครับ ผมตักให้เคนเลยแล้วกันโอ้โหหลุดมาสวยๆเลียดๆเฮ้ย เล็งเสาสองทำไมยิงเสาแรกวะ โอ้ เปิดขึ้นมา โดนบงออกไปครับผมยังได้ทุ่มอยู่ยังได้เตะมุมอยู่เล่นสั้นแล้วกันนะ หลบมาได้ตะลิ่งใช้ความผิวยึกยัก ตบคืนมายังได้อยู่ตอนต้นจ่ายมาเคนซัด ไม่ได้อะไรครับ จิ้มมาได้สวย กิริช ไปครับผมกิริชครึ่งแรกยังไม่ได้ประตูวิ่งหนีเลยครับ กิริชหลบมาเข้าซ้ายเข้าขวาเปิดเข้ามาโอ้โหหมดแรงแล้วว่ะ ออกไปเองครับ กองหลังแผ่นนี้มัน OP เกินไปผมว่า จะแข่งขนาดไหนแม่งก็สู้กองหลังไม่ได้ครับ มาไกลเข้า โอ้ย โอเคแฮร์รี่เคน แทงต่อไม่เอา เหมือนจะหลุดครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เหมือนจะหลุดครับสเตอร์ลิงมาสเตอร์ลิง ล็อกไว้หนึ่งทีแล้วก็ปั่นจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมราฮิมสเตอร์ลิงว่ะจังหวะสวนกลับว่ะ ก็อยู่แล้วผมสเตอร์ลิงนี่ก็เป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะได้ลูกสวนกลับแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยแหละครับลูกชอบเลยนะครับผม คืนมาทางเดิม ให้เคนมาจังหวะนี้ไม่ถึงว่ะแต่ยังได้ครับเดคคันไลท์ แต่ไม่ถึงโฟเดนครับ นี่จบเกมครับ 1-0 ว่ะนัดแรกครับเอาแต่ยังดักได้รีบขึ้นได้เดี๋ยวแม่งหมดเวลา ให้เคนโอ้โหกดตักไม่ติดโอเคจบเกมไปครับผม มาคุณผู้ชมอีกสักนัดครับผมนัดที่แล้วมันยิงน้อยไปหน่อยวะมันไม่จุใจนะครับมาลองอีกสักนัดครับผมลุยนะ สวยให้เคนดักได้ เข้าตรงกลางมา ฝากให้เคนครับเคนดึงมาก่อนไปแล้ว ยึกยักหลบมาได้ครับเคน ลองซ้ายดิโอ้โห super save เตอร์ลิงมาเตอร์ลิงบังก่อน หาจังหวะตัดเข้าได้ครับโอ้โหติดนี่ถ้าจ่ายผ่านมาได้นี่คือได้เลยนะได้ลุ้นนะ ลูกเชาะชนจังหวะนี้ก็สวยงามครับ เฮนเดอร์สันฝาก ครับผม โฟเดนขึ้นก่อน ขวาโล่งมากครับแจ็คกิลิชล็อกมาหนึ่งทีสวยแฮร์รี่เคนอยู่ไหนวะ เสาสอง แฮร์รี่เคนมงเรียบร้อยครับผมมีกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนแล้วก็อุ่นใจ ตัวใหญ่ๆครับแล้วกิลิชนี่คือเป็นคนที่เปิดบอลดีคุณผู้ชมครับผม เปิดบอลดีใช้ได้ทีเดียวนะครับกิลิช21 TS นะครับผมตัวนี้ สวย มาที่เฮนเดอร์สัน ผมให้แฮร์รี่เคนเลยละกัน แต่ไม่ข้ามว่ะ เชี่ยทะลุช่องมาจังหวะนี้ ชิบหายแล้วครับ อุ้ยโอ้โหลูกนี้ ฉลับเข้าซะงั้นครับโอ้โหดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ยมันดูดิ ดูฮะ ฉลับเข้าเฮ้ยมึงดวงดีจังวะ จ่ายบอลยังไม่ตรงกันเลยครับโอเคสวยลูกชอ หนึ่งเส้นมาที่สเตอร์ลิงครับ หนีมาได้ครับสเตอร์ลิงสวย สเตอร์ลิงมา เปิดเข้ามาแฮร์รี่เคนพักบอล แล้วซัดจังหวะนี้ ยังจะติดบล็อกนะ โฟเดน โอ้โหจะไหลแม่งโดนเข้าบอลซะก่อนครับ ไหล โอ้โหหลังผมไม่อยู่สักคนครับขึ้นไปเตะมุมกันหมดเลย โอ้แล้วเขาวิ่งสวนมาดีเดียวครับ <laughs> โอ้ ชิงกันไป ตักให้แฮร์รี่เคน ซัดเลยแล้วกันลูกนี้รีบเกิน <laughs> ไม่ได้อะไรครับ โฟเดน เอ้าลูกนี้หลบมาได้ครับ เคนกลับบังเดิม เลียดเรียบร้อยครับผมแฮร์รี่เคนครับโอ้โหทำดีมากครับลูกนี้แฮร์รี่เคน เสมอแล้วว่ะ นะครับไม่ได้มีดีแค่โหม่งอย่างเดียวครับผม ชงเองกินเองก็ได้ครับ <laughs> ขายบล็อกเกอร์ทำได้ดี ลูกชอครับ แทงมาที่สเตอร์ลิง วิ่งเลยครับผม มาเซโลไม่ทันหรอก ไปแล้ว ตัดเข้าใน หนีมาเข้าขวาแล้วปั่นจังหวะนี้โอ้โห super save ขอลูกสู้หน่อยละกัน เปิดขึ้นมาครับ เนลสันซัดลูกนี้ติดบล็อกอีกแล้วอ่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับผมแฮร์รี่เคน <laughs> ลูกนี้บอกเลยว่าส้มหล่นครับผมขุกขีกขุกขีกเข้าเท้าไปก็ซัดไปดิ ขึ้นหน้ามาฟากิลิช แทงต่อมาที่สเตอร์ลิงครับ คึงไม่ผ่าน เอาแล้วได้เตะมุมเฉยเลยโอเค ถือว่าทำได้ดี เปิดตรงนี้ครับ ได้ปะวะเฮนเดอร์สัน ได้อยู่นะแต่วัดไม่ค่อยดีเลย หลบมา ตักให้อะไรกัน สี่ลูกไหมโอ้โห ลูกนี้มันเซฟได้ไงวะคุณผู้ชมครับน่าได้มากเลยนะ มันไม่ผ่านนะคุณผู้ชมครับ เชี่ยโดนสวนป่ะ ชิบหายแล้วครับโดนสวน อ้าวไม่เข้าครับไม่เข้าไง โดนบ้านั่นน่ะ โอ้โห super save ครับผมลูกนี้พิกฟอร์ดด้วยชีวิต <laughs> แต่อย่าโดนโหม่งนะไม่เอานะ โอ้น่าโดนอยู่นะโอ้โหมีคนเฝ้าเสาดิ เชี่ยทำไมมันไม่ไปไหนแล้วลูกบอลเนี่ย ไม่ไปไหนเลยครับ เข้าบอลสวย ได้เตะจากเส้นครับผมจังหวะสุดท้ายแล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับคิดว่า โหม่งมาไม่ได้อีกแล้วโอ้เกินไป โดนหรือเปล่า โอเค น่าจะจบเกมแล้วล่ะนะครับ ขึ้นมา เคนไม่ได้โมง ได้อีกไหม ไม่ได้วะโดนจิ้มเรียบร้อยครับผม GG ฮะ ชนะไปได้ผมเคนก็แฮตทริกไปครับนัดนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ full ทีมชาติอังกฤษชุดยูโร 2020 นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างทุลักทุเลอยู่นะสำหรับ gameplay นะครับผมเพราะว่ามันเอาจริงนะเกมรับเนี่ยผมค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โดยเฉพาะแม็กไกวนี่คือมันช้าครับผมวิ่งช้าแล้วก็พลิกตัวช้าด้วยครับทำให้เวลามันเข้าบอลไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้พวดนะแบบเข้าบอลไปแล้วแบบไปยืนต่อหน้าเขาแต่ว่าโดนเขาหลอกแป๊บหนึ่งนี่คือมันพลิกตัวช้าครับผมทำให้มันพลิกตัวกลับไปวิ่งเบียดไม่ทันนะครับผมก็เลยผมไม่ค่อยโอเคอะไรกับแม็กไกวปีนี้นะก็ถ้าจะเล่นจริงผมแนะนำ20 TS ไปเลยครับสำหรับแม็กไกวนะปีนี้คือไม่ไหวจริงครับ ส่วนสโตนนี่ก็พอได้นะถ้าบวก5นี่น่าจะเก่งครับผมอันนี้ขนาดบวก4มันยังแบบเป็นตัวที่เข้าบอลชัวร์อยู่ครับผมแต่ว่าการชนอะไรนี่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าจิ้มบอลอะไรนี่คือโอเคนะครับสำหรับจอห์นสโตนนะครับผมส่วนกองหน้าครับแฮร์รี่เคนเนี่ยยืนตำแหน่งในกรอบเขตโทษดีครับแต่ว่าวิ่งหาช่องนี่คือผมยังหงุดหงิดอยู่นะเอาจริงครับเวลาเล่นอ่ะคือมันออกตัวช้าครับผมเวลาเพื่อนได้บอลนี่คือผมแบบรอมันวิ่งนานมากนะกว่ามันจะวิ่งนี่คือกองหลังฝั่งเขาก็เข้าถึงตัวผมแล้วอะนะครับก็เป็นอย่างนี้หลายรอบมากผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมส่วนปีกซ้ายปีกขวาก็เร็วจี๊ดทั้งคู่นะแล้วก็แจ็คกิลลิตที่เปิดบอลดีครับเปิดบอลดีใช้ได้เลยครับผมแล้วก็เร็วด้วยครับคล่องด้วยครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับผมคือมันตัวเล็กแล้วมันโดนชนปิวง่ายอ่ะแพทนี้นี่คือตัวเล็กๆนี่คือโดนชนนี่คือไม่ไหวจริงๆครับเบียดยากมากนะครับผมก็นั่นแหละแต่ว่าอย่างอื่นก็โอเคครับคล่องเร็วจี๊ดนะครับผมสองคนนี้ ส่วนโฟเดนนี่คือเป็นตัวที่ผมหงุดหงิดสุดแล้ว <laughs> ในคลิปนี้ผมคือมันไม่รู้ดิยืนตำแหน่งไม่ค่อยโอเคอ่ะเวลาเพื่อนส่งบอลให้ก็วิ่งขึ้นไปรับบอลไม่ทันนะครับผมนะเป็นบ่อยมากเลยไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกงั้นจริงๆนะตัวนี้นะครับผมส่วนกลางรับ2ตัวเนี่ยเดคาไลท์ผมไม่ผ่านเลยครับเข้าบอลดีครับผมวิ่งเข้ามาแซะอะไรดีมากครับผมไม่ได้ช้าครับไม่ช้าเข้าบอลดียืนตำแหน่งดีไม่ค่อยหลุดตำแหน่งครับผมให้ผ่านเลยนะตัวนี้ ส่วนเฮนเดอร์สันก็กลางๆครับผมตัวนี้เล่นเกมรับนะก็ให้กลางๆแล้วกันครับส่วนพิกฟอร์ดนี่คือเหนียวครับเหนียวใช้ได้นะครับผมเซฟบ่อยมากครับผมในคลิปนี้นะครับผมถ้าไม่มีเขานี่คือผมน่าจะโดนเยอะกว่านั้นนะครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะฟูลทีมชาติอังกฤษครับผมก็เอามารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมก็เห็นของมาเยอะนะครับก็ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะส่วนใครที่ผ่านมาดูแล้วแบบชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับนะส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นฟูลทีมชาติอะไรอีกก็ เราติดตามกันด้วยนะก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ